กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ น้ำพุนะครับน้ำพุนะครับงวดนี้ให้มานะครับชุดเดียวนะครับสามตัวนะครับแปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า สองตัวนะครับหนึ่งเก้า หนึ่งเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับน้ำพุนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับรัชนกไฮเปอร์ รัชนกไฮเปอร์นะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ เจ็ดแปด หกแปด ห้าแปด สี่แปด สามแปด เจ็ดเก้า หกเก้า ห้าเก้า สี่เก้า สามเก้า เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง สามหนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับรัชนกไฮเปอร์นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ สูตรเก่า ชอศิลา สูตรเก่าชอศิลานะครับหลักร้อยนะครับให้หลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่ง หลักสิบให้หลักแปดหลักเก้าหลักหน่วยให้หลักหกหลักเจ็ดหลักแปดจับคู่นะครับแปดหก แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสูตรเก่าชอศิลานำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ วิ่งนะครับให้หลักเจ็ดหลักแปดวิ่งให้หลักเจ็ดหลักแปด ครบบนนะครับให้หลักห้าหลักหก หลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้า จับสองตัวบนล่างนะครับท่านผู้ชม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเด่นล่าง หลวงปู่ชัยหลวงปู่ชัยนะครับเด่นล่างนะครับให้หลักสองหลักสามนะครับให้หลักสองหลักสามนะครับ สอง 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 สาม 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 สอง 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 สาม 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เด่นล่างหลวงปู่ชัยนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม รวย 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 เฮง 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 กราบสวัสดีครับ